สามปีที่เกิดโควิดนี้ทุกอย่างปรับเปลี่ยนไปเร็วมาก การใช้ชีวิตในสังคมการติดต่อสื่อสาร การใช้ชีวิตประจำวัน ทุกคนโดนบังคับให้อยู่กับบ้าน ต้องสื่อสารผ่านโลกออนไลน์ การเรียนการช้อปปิ้ง การทำงานพูดคุยทุกอย่าง ปรับเปลี่ยนไปหมด ถ้าคนไหนไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะตามโลกไม่ทัน สามปีมานี้ธุรกิจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้มหายตายจากไปก็เยอะ เกิดจากการปรับตัวไม่ทัน เพราะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เมื่อเรารู้ว่าเทรนด์หรืออนาคตข้างหน้าที่จะเดินต่อไปทุกอย่างต้องอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ในโลกดิจิตอล ห้าจี หรือบนโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว ทุกคนจำเป็นจะต้องลงทุนตรงนี้เพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ ด้วยเงินลงทุนหลักหมื่น คุณคิดว่าคุ้มค่าไหมครับ กับการเปลี่ยนแปลงธุรกิจคุณเพื่อให้เดินต่อไปได้ ให้เข้ากับยุคสมัย ห้าจี ยุคดิจิตอล เราพร้อมเป็นที่ปรึกษาและเดินเคียงข้างคุณ แนะนำปรับเปลี่ยนจากการทำแพทเทิร์นบนกระดาษแบบเดิมๆ สู่ยุคดิจิตอล ด้วยเงินเพียงหลักหมื่น คุณจะได้รับทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ คุณคิดว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปไหม เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่สิ่งที่ดีทันสมัย ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง โลกก็จะมาเปลี่ยนเรา ต่อจากนั้นทุกคนก็จะแซงหน้าเราไปหมด ทิ้งให้เราอยู่หลังท้ายคนเดียว คุณคงไม่อยากเป็นเช่นนั้น เราลงทุนเปลี่ยนแปลงระบบหลัก จากการทำแพทเทิร์นมือบนกระดาษแบบเดิมๆ เปลี่ยนมาเป็นระบบคอมพิวเตอร์หรือดิจิตอลให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันที่ทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดแล้ว ผ่านแพลตฟอร์มบนมือถือเพียงเครื่องเดียว กับการลงทุนหลักหมื่น เพื่อเปลี่ยนแปลงกระบวนการการทำงานแบบเดิม การขึ้นงานแพทเทิร์นบนกระดาษ เกรดไซส์บนกระดาษ แล้วก็เอากระดาษมาวางบนชั้นปูผ้า ขีดชอล์กตามกระดาษ แล้วเอาเลื่อยไฟฟ้าตัด ซึ่งไม่เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน เราควรจะลงทุนในจุดนี้เพื่อปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานหลักในธุรกิจการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปของเรา มาเป็นรูปแบบดิจิตอลทั้งหมด คุ้มค่ากับการลงทุนเงินหลักหมื่นของคุณ เพื่อผลตอบแทนระยะยาวสู่เงินหลักล้าน อย่างนี้เรียกว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป เรามาลงรายละเอียดเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานจากแพทเทิร์นกระดาษ มาเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วใช้โปรแกรม สาม ดี Fitting เสมือนการเย็บจริงมาทดแทน